ที่รักขับรถภาษาอะไรเนี่ยชนอีกแล้วชนบ่อยมากเลยเนี่ยรีบไปหาเพื่อนเนี่ยรีบโทรหาประกันเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวรอนานเนี่ยมาช้าแน่เลยอะ
โหยคุณ ไม่เห็นจะต้องเสียงดังโวยวายเลยใจเย็นๆ เดี๋ยวประกันก็มาแล้ว เพราะเราใช้ มาย ชับบ์ แอปพลิเคชันไงล่ะ
ใช่แล้วครับ แป๊บเดียวเท่านั้นครับ เพราะวันนี้ลูกค้าของชับสามารถแจ้งเคลมผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายๆ สะดวกรวดเร็วทันใจแค่ปลายนิ้วครับ วิธีการเคลมก็แสนสะดวกและง่ายมากเลยนะครับ หากคุณมีประกันชั้นหนึ่งของชับและต้องการเคลมแห้ง หรือว่าเคลมแบบไม่มีคู่กรณี ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยครับ เพียงเลือกเมนูแจ้งเคลมเอง จากนั้นกรอกรายละเอียด พร้อมกับส่งภาพถ่ายรอยต่างๆบนตัวรถเท่านี้เองนะครับ แต่ถ้าเป็นการเคลมสด หรือเคลมแบบมีคู่กรณี ขอให้ทางชับได้บริการและดูแลนะครับ เพียงกดปุ่มสีแดงเพื่อแจ้งเหตุ ตามด้วยเลือกแจ้งเหตุออนไลน์ จากนั้นกรอกรายละเอียดเพียงแค่สองหน้าก็เรียบร้อยแล้วครับ แอปพลิเคชันของเรานั้นยังมีฟังก์ชันแสดงตำแหน่งปัจจุบันของเจ้าหน้าที่สำรวจภัย ระหว่างเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุทำให้ลูกค้าสามารถทราบระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงจุดเกิดเหตุได้ เพื่อลดความวิตกกังวลระหว่างรอ และก็สร้างความอุ่นใจให้ลูกค้าของชับด้วยครับ เห็นไหมล่ะครับว่า มาย ชับบ์ Application เคลมง่ายกระชับฉับไวจริงๆ และแอปของเรานั้นยังมีบริการด้านอื่นๆอีกมากมาย รอติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ